วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านเข็กน้อย โดยมีนางวรรณกรโสภา รองผู้อำนวยการโรงเรียน ประธานในพิธี นางณัฐการจันสุริ หัวหน้าสายชั้นอนุบาล และบุคลากรครู ระดับสายชั้นอนุบาล ได้จัดโครงการ คาราวานวิชาการอนุบาล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีการพัฒนาที่เหมาะสมตามวัยในทุกๆด้าน ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา อย่างเต็มประสิทธิภาพ ได้ปฏิบัติจริง และเกิดประสบการณ์จากการปฏิบัติกิจกรรม ได้แบ่งกิจกรรมออกเป็นฐาน ทั้งหมด แปด ฐาน อาทิเช่น ฐานเขย่าปิงปอง ฐานประดิษฐ์พวงกุญแจ ฐานหินแสนสวย ฐานหน้ากากสุดเท่ ฐานโยนห่วง ฐานบิงโกแสนสนุก ฐานปริศนาคำทาย ฐานดินน้ำมันลอยน้ำ มีผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เด็กปฐมวัย สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และผู้ปกครอง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
ดิฉันเป็นตัวแทนของเด็กๆ จากมูลนิธิเรดิออนก็มีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่คุณครูจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการให้เด็กๆ ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ากิจกรรมก็มากมาย แล้วก็แตกต่างกันออกไป เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ในหลาย ๆ รูปแบบค่ะ
สวัสดีค่ะกราบเรียนคุณครูทุกคนนะคะ แล้วก็แม่แม่ของลูกทุกคนนะคะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ยินดีมากเลยค่ะที่วันนี้คุณครูได้จัดกิจกรรมนี้แล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นไปกับเด็กๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ